สวัสดีค่ะ ร้าน YJ Car Detailing ศูนย์บริการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกฟิล์มใสกันรอยพ่นกันสนิมรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและบริการอื่นๆนะคะ ร้านตั้งอยู่สมุทรสาครค่ะ วันนี้นะคะพามาดูโปรแกรมคาสปาถอดรื้อเต็มระบบนะคะ เราทำอะไรให้บ้างคือถอดพรม แล้วก็เบาะนะคะ เอาออกมาซักให้หมดเลย แล้วก็ล้างอัดฉีด ล้างห้องเครื่อง เคลือบสี แล้วก็ทำการอบโอโซนฆ่าเชื้อให้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเข้าใช้บริการสามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง แปด สอง สี่ ห้า เก้า นะคะ ทางร้านยินดีให้คำปรึกษาก่อนเข้าใช้บริการนะคะ ฝากด้วยนะคะ กับร้าน YJ Car Detailing ศูนย์บริการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกฟิล์มใสกันรอยพ่นกันสนิมรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ถนนบางปลาสมุทรสาครค่ะ ขอบคุณนะคะ